เข้าข่าวสารกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเกมภาษีทรัมป์ที่อย่างที่บอกนะครับ ว่าดูเหมือนทั้งสหรัฐและจีนจะเล่นเกมจ้องตากันอยู่ แม้จะยังไม่มีใครกระพริบตานะครับ แต่ว่าดูเหมือนทั้งสองชาติเนี่ยก็ส่งสัญญาณหรี่ตาให้เห็นแล้วว่าถึงเวลาที่ทั้งคู่อาจจะต้องถอยกันแล้ว อย่างจีนเนี่ยออกมาส่งสัญญาณล่าสุดนะครับ ผ่านทางกระทรวงพาณิชย์จีนออกแถลงการณ์ในวันนี้ก็คือ สอง พฤษภาคม ระบุว่าทางการจีนกำลังอยู่ระหว่างการประเมินความเป็นไปได้ถึงการเจรจาการค้ากับสหรัฐครับ กระทรวงพาณิชย์จีนยืนยันว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐเป็นฝ่ายแสดงความปรารถนาเพื่อเริ่มหารือเกี่ยวกับมาตรการทางภาษีกับจีนซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมเรียกร้องให้ทางการสหรัฐแสดงความจริงใจที่มีต่อจีน กระทรวงพาณิชย์จีนยืนยันครับว่าหากจีนคิดจะสู้นี่นะ จีนก็จะสู้จนถึงที่สุด แต่ถ้าจีนคิดจะคุย จีนก็จะเปิดประตู นี่คือสัญญาณแรกจากจีนหลังจากที่ผ่านมาฝ่ายจีนปฏิเสธคำกล่าวอ้างจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐมาตลอดนะครับ ว่าฝ่ายจีนได้ติดต่อเริ่มเจรจากับสหรัฐก่อนแล้ว ฝ่ายสหรัฐเนี่ยอ้างแบบนี้ตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายวันที่ผ่านมา แต่จีนก็ปฏิเสธตลอดจนกระทั่งล่าสุดนี่แหละครับ จีนถึงบอกว่ากำลังประเมินว่าจะคุยกับสหรัฐดีหรือไม่ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานอ้างความเห็นของจอห์นกง อดีตที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์จีน ซึ่งปัจจุบันเป็นศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเศรษฐกิจและธุรกิจระหว่างประเทศในกรุงปักกิ่งของจีน เปรียบเปรยถึงท่าทีของจีนล่าสุด บอกว่าสัญญาณล่าสุดจากกระทรวงพาณิชย์จีนเนี่ยเหมือนกับเป็นฝนแรกหลังจากหน้าแล้งที่ยาวนานขนาดนั้นเลยนะครับ โดยเขาเชื่อว่าสัญญานี้จะสะท้อนว่าฝ่ายจีนได้เริ่มต้นเตรียมเจรจากับสหรัฐแล้วล่ะครับ เช่น ดูเหมือนว่าจะเตรียมแล้วว่าใครจะเป็นผู้นำทีมเจรจา ยุทธศาสตร์การเจรจาจะเป็นแบบไหน รูปแบบในการทำข้อตกลงกับสหรัฐควรเป็นอย่างไรนี่อดีตที่ปรึกษาประจำประจำกระทรวงพาณิชย์จีนเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเคยคลุกคลีอยู่ในกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับ ออกมาบอกเลยว่าสัญญาณที่ออกมาต่อสาธารณะว่ากำลังประเมินว่าจะคุยกับสหรัฐดีหรือไม่เนี่ยในเชิงการปฏิบัติงานแล้วเนี่ยในกระทรวงพาณิชย์จีนคงจะมีการตั้งคนคุยมองเรื่องประเด็นมองเรื่องรูปแบบกับการเจรจากับสหรัฐไปแล้ว ซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเพิ่งอ้างนะครับว่ามีโอกาสที่ดีมากที่รัฐบาลสหรัฐจะทำข้อตกลงกับจีน ซึ่งเป็นท่าทีของผู้นำสหรัฐหลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ส่งสารไปยังเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการปรับเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมบรรยากาศของโลก ซึ่งในตอนนี้ ข้อความของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยจะไม่ได้เอ่ยถึงสหรัฐสักคำนะครับแต่ก็เชื่อได้ว่านี่อาจเป็นสัญญาณเพื่อให้จีนเปิดทางคุยกับสหรัฐเช่นกัน ถ้าอ่านใจในมุมของจีนเนี่ยนอกจากอย่างที่บอกไปนะครับว่าอาจจะหมายถึงว่าจีนเนี่ยได้เริ่มกระบวนการในเรื่องของการ ฟอร์มทีมในการเจรจากับสหรัฐละใครจะนำทีมรูปแบบการหารือประเด็นไหนที่ต้องคุยกับสหรัฐอาจจะเริ่มมีการฟอร์มแบบนั้นแล้วเนี่ยขณะเดียวกันถ้าอ่านใจในจีนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่จีนอาจจะต้องเดาใจฝั่งอเมริกาด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะถ้าการเจรจาเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยฝั่งจีนเลือกคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำทีมการเจรจา แล้วฝั่งสหรัฐจะเลือกใครเป็นผู้นำ ในการเจรจากับจีนเรื่องนี้สำคัญนะครับแล้วก็เรื่องนี้เอาเข้าจริงก็สะท้อนให้เห็นว่า ในรัฐบาลทรัมป์สองเองเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายต่อหลายคน ก็ไม่ได้มีความคิดเป็นเนื้อเดียวกันสักเท่าไหร่จนทำให้จีนต้องเดาใจไงครับว่าใครจะเป็นผู้นำการเจรจาเพราะแต่ละคนที่อยู่ในรัฐบาลทรัมป์สองก็มีแนวคิดที่มีต่อจีนที่ แตกต่างกันแตกต่างกันในที่นี้ไม่หมายความว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงแต่เป็นว่าเป็นเฉดเป็นความเข้มที่มีต่อจีนที่ต่างกันก็แล้วกันนะครับอย่างคนที่เข้มมากๆจนถูกมองว่าโอ้โหคนนี้แหละต้นเรื่องของเรื่องทั้งหมด ก็คือปีเตอร์นาวาโรนะครับเป็นที่ปรึกษาด้านการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถ้าคนนี้เป็นตัวแทนคุยของฝั่งสหรัฐเนี่ยโอ้โห จะต้องมาพร้อมกับเงื่อนไขที่เข้มงวดกับจีนแน่ๆปีเตอร์นาวาโรเนี่ยเป็นคนที่หลายคนมองว่าเป็นต้นตอเลยของการที่ให้ประธานาธิบดีทรัมป์เดินเกมขึ้นภาษีกับจีนสูงๆตั้งกำแพงภาษีการค้ากับจีนให้สูงๆเลยก็เป็นคนที่เชื่อว่าปีเตอร์นาวาโรนี่แหละเป็นต้นคิดในเรื่องนี้ แต่ถึงอย่างนั้นปีเตอร์นาวาโรคนนี้ก็ถูกแรงเสียดทาน ในรัฐบาลทรัมป์สองค่อนข้างมากนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ปรึกษาคนนี้ถูกกันซีนจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือแม้แต่คนใกล้ชิดประธานาธิบดีทรัมป์หลายคน เนื่องจากคนในรัฐบาลจำนวนไม่น้อยมองว่ามาตรการภาษีที่รุนแรงในระดับนี้ทำให้อเมริกาเองเสียหายอย่างหนักเช่นกัน ก็เลยถูกมองว่าเอ๊จะใช่คนนี้จริงหรือเพราะว่าในรัฐบาลเองก็พูดง่ายๆภาษาการเมืองไทยแล้วกันนะครับก็ถูกยี้ ในรัฐบาลทรัมป์สองเช่นกันทีนี้คนก็เลยไปจับตาว่าอาจจะเป็นรัฐมนตรีคลังไหมที่ลงมาคุยเองรัฐมนตรีคลังก็คือสกอตต์เบเซนซึ่งแม้ว่าสกอตต์เบเซนจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อจีนไม่แพ้เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆในรัฐบาลทรัมป์นะครับแต่หลายคนก็มองว่าจุดยืนของรัฐมนตรีคลังคนนี้ก็เน้นไปที่การใช้กำแพงภาษีกับจีนเพื่อต่อรองให้การค้าระหว่างสหรัฐกับจีนปรับสมดุลกันมากกว่าจะเล่นเกมขึ้นภาษีระดับสูงกับจีนบีบจีนจนอยู่ไม่ได้ในระดับนั้นเพราะฉะนั้นถ้ามองจุดยืนของสกอตต์เบเซนว่ากำแพงภาษีเป็นเรื่องของการกดดันเพื่อปรับสมดุลทางการค้าเนี่ยเท่ากับว่าถ้าสมมติเปิดการเจรจา แล้วมองว่าสมดุลการค้ามันลงตัวและมันดีขึ้นแล้วเนี่ยความรุนแรงของเกมภาษีในอนาคตก็อาจจะลดลงได้ อีกคนหนึ่งที่มีหลายฝ่ายจับตาก็คือเควินแฮสเซตนะครับเควินแฮสเซตเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจทำเนียบขาวเควินแฮสเซตมีจุดยืนคล้ายๆกับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเลยครับก็คือมองเรื่องกำแพงภาษีในฐานะเป็นเครื่องมือเพื่อบีบให้เกิดการปรับสมดุลทางการค้าที่สหรัฐรัฐบาลทรัมป์มองว่าโอ้โหจีนเอาเปรียบเรามากเกินไปเล่นกำแพงภาษีเพื่อบีบให้มีการคุยกันใหม่ ให้มีสมดุลระหว่างสหรัฐกับจีนกันมากขึ้นก็มีจุดยืนคล้ายๆกันนอกจากนี้เขาก็ยังมีท่าทีที่เรียกร้องให้ความตึงเครียดทางการค้า ระหว่างสหรัฐกับจีนผ่อนคลายลงในช่วงก่อนหน้านี้เช่นกันนะครับทีนี้ไปดูท่าทีของกลุ่มเหล่านี้กันนะครับเพราะว่าก็ดูมีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มเหล่านี้อาจจะเป็นผู้นำทีมฝั่งอเมริกาในการคุยกับจีนหากในวันที่การคุยกันเริ่มต้นจริงๆเมื่อวันก่อนรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนเพิ่งให้สัมภาษณ์กับ Fox News แสดงความมั่นใจว่าจีนต้องการจะบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐนะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐอธิบายว่าถ้าสมมติการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนเกิดขึ้นจริงเนี่ย ขั้นแรกคือความพยายามให้สหรัฐกับจีนผ่อนคลายความตึงเครียดต่อกันลงก่อน บอกเลยเป้าหมายอันดับแรกเนี่ยความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ต้องลดระดับลงต้องผ่อนคลายลงอันนี้คือเป้าหมายอันดับแรก รัฐมนตรีคลังสหรัฐบอกว่าถ้าเป้าหมายอันดับแรกผ่านแล้ว ก็คือความผ่อนความตึงเครียดมันผ่อนลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆขยับไปหารือในความตกลงที่ใหญ่ขึ้นคำถามต่อมาแล้วอะอะไรคือความตกลงที่ใหญ่ขึ้นอะไรที่สหรัฐจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการเจรจากับจีนหลังผ่อนคลายความตึงเครียดต่อกันแล้ว รัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุว่าประเด็นแรกๆที่สหรัฐอาจจะหยิบขึ้นมาหารือคือเรื่องของการย้อนไปถึงมาตรการตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์หนึ่งที่เคยเดินหน้าบีบการค้ากับจีนมาแล้วและยังมีหลายนโยบายที่ยังทำไม่สำเร็จเขายกตัวอย่างนะครับเช่นถ้าย้อนกลับไปตอนสมัยรัฐบาลทรัมป์หนึ่งที่เคยเกิดการบีบจีนมาก่อนเนี่ยมันมีนโยบายบางอย่างที่ไม่ได้ลุล่วงนะเช่นการกลับไปย้อนบีบจีนให้จีนซื้อสินค้าอเมริกันให้ได้ตามปริมาณที่ตกลงกันเอาไว้ครับอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลทรัมป์หนึ่งเคยบีบเอาไว้แต่ไม่สำเร็จเพราะว่าตอนนั้นบีบจีนปุ๊บเนี่ยไม่นานหลังจากนั้นก็มีโควิดเกิดขึ้นมา ในตอนนั้นสหรัฐยื่นเงื่อนไขให้จีนต้องเพิ่มการซื้อสินค้าและบริการด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมของสหรัฐให้ได้ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเป็นเวลาติดต่อกันสองปีนะครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีคลังสหรัฐย้ำว่าการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีของจีนก็จะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่จะต้องหยิบขึ้นไปคุยกับจีนรวมถึงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็จะเป็นประเด็นที่สหรัฐ หยิบขึ้นมาหารือกับจีนเช่นกัน มีความเห็นจากนักวิเคราะห์ครับเทียนเฉินซู นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของ Economist Intelligence Unit มองว่าในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐกับจีนเหมือนเล่นเกมกระพริบตากันครับ เล่นเกมจ้องตากัน ใครกระพริบตาแสดงท่าทีออกมาก่อนก็แพ้ ซึ่งในตอนนี้อาจมองได้ว่าทั้งสองฝ่ายยังจ้องตากันอยู่ แต่ก็มีสัญญาณว่าเกมนี้จะจบเร็วขึ้น เขาประเมินว่าเอาเข้าจริงในตอนนี้การหารือระหว่างเจ้าหน้าที่ในระดับคณะทำงานของทั้งสหรัฐกับจีน ก็คือในระดับที่ไม่สูงเนี่ยนะครับ ระดับปฏิบัติการนี่นะครับ ผู้เชี่ยวชาญคนนี้มองว่าคงจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับการหารือในระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของทั้งสองชาติ หรือถ้ายังไม่เริ่มเนี่ยผู้เชี่ยวชาญคนนี้บอกว่าก็คงจะใกล้เริ่มเข้ามาทุกทีแล้ว โดยเขาคาดการณ์นะครับว่าการหารือระหว่างสหรัฐกับจีนน่าจะใช้เวลาครับและกว่าจะบรรลุผลในเชิงรูปธรรม รูปธรรมในที่นี้ก็คือโอ้โหคุยกันจนอัตราภาษีไม่สูงขนาดนี้เนี่ยคงไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวันนะครับเขาประเมินว่าการเจรจาหารือจนบรรลุผลให้มีการลดอัตราภาษีต่อกันไปอยู่ในระดับที่ยังสูงอยู่แต่อาจจะไม่อันตรายรุนแรงถึงระดับที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเหลือภาษีต่อกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้เชี่ยวชาญคนนี้อาจใช้เวลาไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับเขาประเมินว่าอาจใช้เวลาถึง หนึ่งถึงสอง ไตรมาสข้างหน้าเลยเผลอๆอาจจะถึงปลายปีด้วยซ้ำที่บอกว่าอัตราภาษี สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอัตราภาษีที่สูงโดยเฉพาะกับจีนซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าไปยังสหรัฐเนี่ยนะครับนั่นเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีตัวเลขการประเมินที่ชี้ว่าอัตราภาษีที่ผู้ส่งออกจีนมองว่าสูงในการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยผู้ส่งออกจีนบอกว่าถ้าเจอภาษีแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นภาษีที่สูงแล้วล่ะครับซึ่งการประเมินของผู้เชี่ยวชาญคนนี้บอกว่าคุยกันคงคุยกันจริงระยะเวลาคงใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ไตรมาสก็คือประมาณกลางปีสิ้นปีเนี่ยคงจะได้ลดอัตราภาษีไม่แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบที่เป็นอยู่แต่ว่าจะลดเนี่ยก็เหลือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็ยังเป็นอัตราที่สูงอยู่ทีนี้พออัตราภาษีที่สูงก็จะส่งผลกระทบนะครับในมุมของจีนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้ส่งออกสินค้าจำนวนมากไปยังสหรัฐอเมริกาก็จะได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าพออัตราภาษีที่เก็บสูงขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นราคาสูงขึ้นก็เป็นการโน้มน้าวให้คนอเมริกันซื้อของน้อยลงไปด้วยพอสินค้าขายได้น้อยลงการผลิตลดลงก็จะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานนะครับเคยมีการประเมินจาก Nomura Security ที่มองว่าจะมีคนจีนมากถึง สิบหก ล้านคนอาจถูกเลิกจ้างงานถ้าการส่งออกจากจีนไปยังสหรัฐหดตัวลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เองนี่แหละครับที่ทำให้ดูเหมือนฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐมองว่ายังไงจีนก็ต้องมาคุยเพราะว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสหรัฐนะครับมองว่ายังไงจีนก็อาจจะเสียเปรียบ อเมริกาในแง่นี้มากกว่าเพราะจีนส่งออกไปยังอเมริกามากกว่าเขาเชื่อว่ายังไงจีนก็ต้องพึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐอย่างน้อยที่สุด พึ่งพามากกว่าที่สหรัฐ ส่งออกไปจีนแน่ๆรัฐมนตรีคลังสหรัฐชี้ว่าจีนส่งออกมาสหรัฐคิดเป็นห้าเท่าตัวเมื่อเทียบกับที่สหรัฐส่งไปถึงจีนนะเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงที่โรงงานในจีนอาจจะถูกปิดอยู่ อ่านี่ก็เป็นในมุมอเมริกานะครับในมุมของรัฐมนตรีคลังสหรัฐซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนแหละว่าการที่ออกมายอมรับว่าสหรัฐเสียหายเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังได้จากรัฐมนตรีคลังสหรัฐเพราะเขาบอกเลยว่าคนที่ได้รับผลกระทบมากกว่าในเรื่องนี้คือจีนนะไม่ใช่สหรัฐก็เป็นประเด็นที่เราหยิบขึ้นมาชวนคุยในวันนี้แหละครับว่าทุกคนคิดว่าเกมภาษีทรัมป์ที่มันเกิดขึ้นจนถึงนาทีที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ทุกคนคิดว่าสหรัฐหรือจีนสาหัส ใครสาหัสกว่ากันตอนนี้เปิดโหวตมาสิบเจ็ดนาทีนะ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโหวต แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าสหรัฐอเมริกาสาหัสกว่าจีนอ่าที่บอกว่าจีนสาหัสกว่าเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชวนคุยในประเด็นอื่นๆมองเรื่องอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็แสดงความเห็นมาเพิ่มเติมได้อ่ะ แต่ที่ผมคุยแบบนี้ไม่หมายความว่าสหรัฐจะไม่สาหัสอะไรเลยนะแม้ว่าก่อนหน้านี้ผมจะยกข้อมูลมาแล้วก็อ้างรัฐมนตรีคลังสหรัฐที่บอกว่ายังไงจีนก็สาหัสยังไงจีนก็เสียหายเพราะจีนส่งออกมาสหรัฐมากกว่าสหรัฐส่งออกไปจีนยังไงจีนก็ต้องหาทางคุยกับสหรัฐให้ได้เนี่ย ไม่หมายความว่าสหรัฐไม่เสียหายอะไรเลยนะครับเพราะว่าการออกมาเปิดเผยเรื่องของ จี ดี พี ล่าสุดปรากฏว่าเศรษฐกิจสหรัฐใน จี ดี พี ไตรมาสแรกหดตัวนะครับ ไตรมาสแรกที่ผ่านมาเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวครับโดยสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าสำนักวิเคราะห์เศรษฐกิจของสหรัฐได้รายงานผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในของประเทศหรือว่า จี ดี พี ของสหรัฐในไตรมาสแรกก็คือเดือนมกราคมถึงมีนาคมว่าหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม เมื่อเทียบปีต่อปีหลังจากขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ ในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วโดยนโยบายภาษีศุลกากรใหม่เพิ่มความไม่แน่นอนแล้วก็บั่นทอนความเชื่อมั่นด้วย โดยรายงานระบุว่าการลดลงของ จี ดี พี ที่แท้จริงในไตรมาสแรกสะท้อนการเพิ่มขึ้นของการนำเข้าครับซึ่งเป็นผลลบในการคำนวณ จี ดี พี กอบกับการลดลงของการใช้จ่ายของรัฐบาลโดยปัจจัยเหล่านี้ถูกชดเชยบางส่วนด้วยการเพิ่มขึ้นของการลงทุนการใช้จ่ายของผู้บริโภคและการส่งออก การส่งออกสุทธิลดลงจาก จี ดี พี สี่จุดแปดสาม จุดถือว่าเป็นจำนวนสูงสุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ซึ่งบ่งชี้ความพยายามของบริษัทต่างๆในการกักตุนสินค้าท่ามกลางกระแสกังวลเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่สูงขึ้นในอนาคตขณะที่การใช้จ่ายของผู้บริโภคคิดเป็น สองในสาม ของ จี ดี พี นั้นเติบโตนะครับร้อยละ หนึ่งจุดแปด ซึ่งช้ากว่าการเติบโตร้อยละ สี่จุดศูนย์ ในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วอย่างมาก การใช้จ่ายของผู้บริโภคมีส่วนส่งเสริม จี ดี พี ในไตรมาสแรกราว หนึ่งจุดสองหนึ่ง จุดส่วนการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางลดลงร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ลดลงจาก จี ดี พี ในไตรมาสแรก ศูนย์จุดสามสาม จุด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าจัดเก็บภาษีศุลกากรกับคู่ค้าหลายรายทำให้บรรดานักเศรษฐศาสตร์หลายคนผิดหวัง เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าการเพิ่มภาษีศุลกากรจะส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นชะลอตัว แกรี่ คลายฟ์ ฮับเบอร์เออร์นักวิชาการอาวุโสของสถาบันปีเตอร์สันเพื่อเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ให้ความเห็นกับซินหัวระบุว่านโยบายภาษีศุลกากรกำลังสร้างความไม่แน่นอนให้กับบรรดา ซี อี โอ ผู้บริหารระดับสูงอย่างมาก พวกเขาไม่เพียงกังวลเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานและลูกค้าของตัวเอง แต่ยังกังวลถึงผลกระทบส่วนอื่นๆของภาคเศรษฐกิจด้วย ผู้เชี่ยวชาญคนนี้เสริมว่ากลุ่ม ซี อี โอ จึงชะลอการตัดสินใจลงทุนเอาไว้ก่อนครับขณะเดียวกันความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็ลดลงอย่างมาก ซึ่งคาดว่าผู้บริโภคจะเลื่อนการซื้อสินค้าราคาแพงออกไป โดยการรวมกันของปัจจัยเหล่านี้บ่งชี้แนวโน้มเศรษฐกิจถดถอยในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนี่ ผู้เชี่ยวชาญคนนี้พูดง่ายๆนะครับไตรมาสแรกเศรษฐกิจอเมริกาติดลบแล้วก็คือหดตัว ไตรมาสสองจะหดตัวถอยหลังอีกหรือไม่ ถ้าถอยอีกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย ในอเมริกาเลย อ่ะนี่ก็เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่า ฝั่งอเมริกาแม้ว่ารัฐมนตรีคลังบอกว่า เกมภาษีในตอนนี้ยังไงจีนก็ต้องมาคุยกับสหรัฐเพราะจีนเสียหายหนักสาหัสมากกว่าสหรัฐแน่นอนแต่ไม่ใช่ว่าสหรัฐจะไม่สาหัสเลยนะครับแนวโน้มเศรษฐกิจถดถอยรออยู่ข้างหน้าแล้วจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆมาอัปเดตการเมืองอเมริกันสักนิดนึงนะครับเพราะเพราะว่าก็มีเรื่องที่เป็นประเด็นในเชิงของรัฐศาสตร์ความมั่นคงที่เกิดขึ้นภายในรัฐบาลสหรัฐด้วยโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศปลดไมค์วอลซ์ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐประจำทำเนียบขาวพร้อมกับเสนอชื่อวอลซ์ไปดำรงตำแหน่งทูตถาวรสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติแทนครับโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ส่งผลให้วอลซ์กลายเป็นสมาชิกระดับสูงในรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์สมัยที่สองที่หลุดออกจากตำแหน่งในทำเนียบขาวเป็นคนแรกเลยนะครับการปลดที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เพิ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีครบหนึ่งร้อยวันท่ามกลางกระแสข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าว่าทรัมป์นั้นเริ่มไม่พอใจไมค์วอลซ์มาตั้งแต่กรณีที่เผลอเพิ่มนักข่าวคนหนึ่งเข้าไปในกลุ่มแชทบนแอป Signal ที่มีการหารือลับเกี่ยวกับแผนการโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนทำให้แผนดังกล่าวรั่วไหลทรัมป์ระบุว่าเขาจะให้รัฐมนตรีต่างประเทศมาโครูบิโอมาทำหน้าที่ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวชั่วคราวควบกับตำแหน่งที่เขาดำรงอยู่ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศไปก่อนนะครับขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวใกล้ชิดกับรัฐบาลสหรัฐว่าการสั่งปลดไมค์วอลซ์ครั้งนี้เป็นความตั้งใจของทรัมป์ที่ต้องการให้ครบร้อยวันในการดำรงตำแหน่งก่อนและมีคนใกล้ชิดของทรัมป์แค่ไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ครับโดยแหล่งข่าวระบุว่าทรัมป์ตัดสินใจให้วอลซ์ไปดำรงตำแหน่งทูตถาวรสหรัฐประจำสหประชาชาติเป็นความตั้งใจที่ทรัมป์ก็อย่างน้อยให้ไมค์วอลซ์คนนี้มีทางลงที่สง่างามนะครับโดยอย่างที่บอกนะครับว่าคนที่จะมาทำหน้าที่ที่ปรึกษาความมั่นคงประจำทำเนียบขาวแทนก็คือมาโครูบิโอที่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเขาคนนี้ก็เลยจะกลายเป็นคนแรกที่เป็นรัฐมนตรีต่าง ต่างประเทศสหรัฐคนแรกนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวพ่วงไปด้วยโดยคนก่อนหน้านี้ก็คือเฮนรี่คริสติงเจอร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนดังในยุค เจ็ดสิบ ในยุคสงครามเย็นเลยประธานาธิบดีทรัมป์ยอมรับนะครับว่ามาโครูบิโอเป็นคนที่จัดการปัญหาให้เขาได้เสมอ ส่วนอีกคนนอกจากไมค์วอลส์ก็มีคนที่ถูกปรับออกก็คืออเล็กซ์วองครับอเล็กซ์วองเนี่ยเป็นผู้ช่วยของไมค์วอลส์ซึ่งอเล็กซ์วองเนี่ยเคยมีบทบาทอย่างมากในเรื่องเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์พบกับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือในช่วงรัฐบาลทรัมป์หนึ่งทีนี้คนก็มองว่าอ่ะ แล้วแบบนี้ทิศทางมันจะต่าง จากช่วงร้อยวันแรกหรือไม่เพราะว่าตำแหน่งที่ปรึกษาความมั่นคงเนี่ยมันก็เป็นตำแหน่งในเชิงของยุทธศาสตร์ เหมือนกันแล้วในตอนนี้มันก็มีการเจรจากับจีนมีการเผชิญหน้ากับจีนอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย การเปลี่ยนตัวผู้เล่นในตำแหน่งที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรบ้างหรือไม่ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าไมค์วอลส์เนี่ยก็เป็นคนที่แข็งกร้าวกับจีนเหมือนกันแต่ถึงอย่างนั้นมาโครูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศก็เป็นที่ขึ้นชื่อนะครับถึงจุดยืนที่แข็งกร้าว กับจีนไม่แพ้กันเช่นเดียวกันทีนี้การควบตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศควบกับที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติจะยิ่งทำให้ท่าทีของสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ภูมิรัฐศาสตร์เรื่องในเชิงต่างประเทศที่ไม่ใช่เรื่องการค้านะครับเรื่องการค้าก็คงจะเป็นเรื่องของการคุยภาษีกันไป แต่ในเรื่องอย่างไต้หวันในเรื่องอย่างทะเลจีนใต้ในเรื่องอื่นๆที่สหรัฐและจีนเผชิญหน้าในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยจะแข็งกร้าวขึ้นหรือไม่ก็ต้องดูท่าทีของมาโครูบิโอคนนี้ต่อไปนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.